วันที่ 31 มีนาคมนี้นะคะ เป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันนั่นก็คือวันประสูติของเจ้าแม่กวนอิมที่เคารพรักยิ่งของเรานั่นเองนะคะ ทางร้านจึงได้จัดเซตชุดไหว้สำหรับถวายให้กับเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ก็จะมีทั้งเทียนดอกบัวนะคะ ขนมดอกบัวสวรรค์พร้อมกับที่เห็นอยู่ที่องค์ท่านเลยนะคะ อันนี้คือสร้อยหยกขาวแท้จากพม่านะสร้อยหยกขาวแท้จากพม่า 108 เม็ดนะคะ ถวายให้กับองค์เจ้าแม่กวนอิมของเรานะคะ มี 2 เซตด้วยกันนะคะ เซตเล็กก็จะอย่างที่เห็นเลยก็คือมีเทียนดอกบัว 1แล้วก็ขนม 4 ชิ้น 1 กล่องนะคะ พร้อมกับสร้อยหยกขาว 108 เม็ด 1 เส้นนะคะ ในราคา 999 บาท แต่สำหรับชุดใหญ่นะคะ ชุดใหญ่จะได้ขนมทั้งหมด 8 ชิ้น เทียนดอกบัว 1 คู่นะคะ และสร้อยหยกขาวนี้ 1 เส้นในราคาเพียง 1,299 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสะดวกอยากจะจัดไหว้ที่บ้าน ทางร้านยินดีจัดส่งชุดไหว้ไปถึงหน้าบ้านเลยนะคะ หรือใครไม่สะดวกอยากจะให้ทางร้านไหว้ให้ ทางร้านเราจะจัดไปไหว้ที่ศาลเจ้าแม่กวนอิมเทียนฟ้าที่เยาวราชให้นะคะ ไปขอพรให้เช่นเดิม แจ้งชื่อนามสกุลและวันเดือนปีเกิดมานะคะ เดี๋ยวทางร้านจะนำไปถวายให้ เคล็ดลับในการถวายนะคะสำหรับสร้อยหยกขาวนี้ เวลาไหว้เสร็จแล้วนะคะ เราสามารถที่จะ 1. ถวายให้กับท่านไว้เลยนะคะ หรือ 2. จะสามารถ อัญเชิญบูชาท่านกลับมาไหว้ที่บ้านต่อได้ หรือจะนำมาไว้ใช้ในการสวดมนต์นะคะ นับ 108 จบนั่นเอง สามารถทำได้ทั้ง2อย่างเลยนะคะ ใครสนใจนะคะสั่งซื้อชุดไหว้ ชุดเล็ก 999 บาท ชุดใหญ่ 1,299 บาทนะคะ สามารถสั่งจองได้แล้ววันนี้นะคะ เนื่องจากขนมบัวสวรรค์นี้ เราจะต้องทำสดและจัดส่งให้กับทุกท่านนะคะ ดังนั้นจึงต้องสั่งจองล่วงหน้าเท่านั้นนะคะ และขนมนี้สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเสีย เพราะเก็บได้ 7 วัน ดังนั้นนะคะ สั่งจองล่วงหน้านะ สั่งจองล่วงหน้าได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะไหว้วันที่ 31 เพราะฉะนั้นเราจะปิดรับการจองในวันที่ 29 มีนาคมนะคะ รีบสั่งจองกันเข้ามาได้เลย ชุดเล็ก 999 บาท ชุดใหญ่ 1,299 บาทนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้ที่ LINE แอดเลยค่ะ